การเป็นนักร้องลูกทุ่งของเราในตอนนี้ คือด้วยความที่กระแตเกิดมาจากลูกทุ่ง คนก็จะรู้สึกว่าฉันต้องร้องลูกทุ่ง ไม่ว่าจะออกเพลงไหนคนก็รู้สึกว่านี่คือลูกทุ่ง ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วเพลงของแต่มีหลากหลายมากๆเลย แต่ก็เลยอยากจะบอกแฟนๆลูกทุ่งว่า อยากให้ลองเปิดใจมองมุมอื่น ๆ ของกระแตด้วยว่าแบบจริง ๆ แล้วเนี่ยเราเป็นคนที่อยากให้ทุกคนได้เห็นผลงานหลากหลาย คือไม่ได้หมายถึงว่าร้องลูกทุ่งอย่างเดียวแล้วมันไม่เก๋ไม่ใช่นะ แต่แต่เป็นคนชอบทำอะไรใหม่ๆอ่ะหนูแบบรู้สึกชอบการพัฒนาชอบการเจออะไรใหม่ ๆ หาค้นหาสิ่งใหม่ ๆ ว่านี่คือสิ่งที่เราชอบหรือไม่ อย่างเพลงนี้ไม่ได้เป็นลูกทุ่ง ก็จะมีกระแสมาดราม่ากระแตอีกว่า นี่ลูกทุ่งอะไรของนางอ้าว นี่อะไรอย่างเงี้ยคือแบบเดี๋ยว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 มันไม่ใช่ลูกทุ่งโอเค you know แบบมันคือ pop rock ถ้าเป็นคนไทยเรียกก็สตริงคือแต่แค่อยากจะบอกว่าแต่ทำได้หลากหลาย อยากให้ทุกคนลองมองมุมอื่นบ้างลูกทุ่งเนี่ยเดี๋ยวกลับมาร้องเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะว่ามันอยู่ในตัวเนี่ย100%เลย ถ้าคนติดตามหรือว่าคนที่เป็นแฟนคลับพี่แต่จะรู้ว่าแบบแต่พัฒนาตัวเองตลอดเวลาเป็นคนเหมือนบ้าพลัง มีอะไรใหม่ ๆ จะไปต้องรู้ต้องได้เรียนเขาทำอะไรกันตามเทรนด์ตลอดค่ะ ในเรื่องของการเต้นด้วย แต่ถ้าย้อนกลับไปเรื่องของร้องเนี่ยนี่ชอบเสียงตัวเองตอนเด็กมากกว่า <laughs> เสียงใสเด็กไงทุกคนแหละเส้นเสียงมันจะใสกว่าตอนนี้ เหมือนแม่ผึ้งพุ่มพวงตอนเด็ก ๆ เสียง แหลมสูงปี๊ดใสเหมือนแก้วเลย พอโตมาเสียงเขาจะทุ้มขึ้นมันมีการเปลี่ยนของอายุ ถ้าพูดถึงการร้องนะชอบเสียงตอนเด็กๆร้องดีมาก <laughs> ตอนเด็กนี่ร้องเพลงลูกทุ่งแบบโอ้โหคีย์นั้นร้องได้ไงเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ก็โตขึ้น แล้วก็เราเคยผ่าตัดกล่องเสียงด้วย เพราะเราใช้เสียงตั้งแต่เด็กจริง ๆ การพัฒนาในเรื่องของการเต้นก็เปลี่ยนไปมากมาย จากเต้นแบบ ซ้ายขวา ตอนนี้ก็คือมี skill มี groove มากขึ้น รู้จักวิธีการเต้นที่ดีขึ้น แต่ยังไม่ได้อู้เก่งแบบซูเปอร์ไม่ใช่เลย คนชอบแบบอวยอ่ะ เอาจริงๆคนอวยอู้แม่เต้นเก่งมาก ไม่มีใครสู้นางได้เลย แม่คือ queen แม่เลย ขอบคุณมากลูกๆ แต่แบบจริง ๆ แล้วอ่ะมันมีคนเก่งกว่านี้ หมายถึงต่างประเทศ แต่เลยรู้สึกเวลามีใครชมแต่จะไม่ลอยเลยอ่ะ จะไม่ได้รู้สึกเหลิงว่า <laughs> ฉันเก่ง ไม่ เวลาคนชมเก่ง <laughs> ไม่เลยพี่ แต่จะเป็นอย่างนี้ตลอดเลย อุ้ยหนูไม่เก่ง แล้วคนจะชอบบอกว่า โอ้โห แม่ไม่เก่งแล้วใครจะเก่ง มีค่ะ นี่ไปเรียนที่อเมริกามาเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ไปยืนอยู่หลังห้องเหมือนตัวเองเป็นง่อย เต้นไม่เป็นเลย เพราะว่าเจอแบบฝรั่งเต้นทีคือแบบ โอ้โห แบบทำให้แต่มี inspire มากเลยว่าแบบฉันต้องเก่งกว่านี้ว่ะ ตอนแรกคิดว่าตัวเองโอเคเว้ยแบบ ฉันเก่ง ไม่ มันมีคนเต้นเก่งแบบสุดๆกว่านี้อีกเยอะก็เลยฝึกหนักมากเลยค่ะ ฝึกเพื่อให้ตัวเองแบบดีขึ้น เราอาจจะไม่ต้องไปเทียบกับใคร แต่ว่าทำให้ดีในเวอร์ชันตัวเอง ขอบคุณมากเลยที่เห็นความมีความเป็นอินเตอร์แต่จริงๆเราก็อยากอินเตอร์นะเอ้าทำ MV มาทุกเพลงแต่งตรงแต่งตัวเราก็อยากดูอินเตอร์อยู่แล้วไม่มีใครอยากดูเชยเนาะแต่รู้สึกว่ามันยังไม่ใช่อินเตอร์ตัวแต่เองอะอินเตอร์คือความต้องร้องสากลซึ่งอันนั้นอะเป็นความใฝ่ฝันที่ว่าฉันจะร้องเดี๋ยวจะมีสักเพลงหนึ่งที่แต่อาจจะมีสากลเข้ามา ทั้งเพลงค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มฝึกมีเรียนภาษาอังกฤษด้วยแล้วก็มีฝึกเรียนเต้นเพิ่มเติมคือเรียนเต้นเพิ่มเติมในที่คือเต้นสไตล์ twerk คือ twerk เนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องเรียนจริงๆนะ basic มันแบบต้องเข้าใจกล้ามเนื้อก้นแต่คนไทยจะไม่ get พอเต้นอะไรอย่างงี้ปุ๊บทุกคนจะด่า ทุเรศเต้นอะไรของมันวะเต้นอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ฝรั่งอะทุก MV ต้อง twerk แต่เราอะคืออย่างที่บอกว่าพอแต่เสพกับเด็กๆที่มันเด็กเต้นอ่ะมันมีความอินเตอร์ของมันมันมี taste ของเขาอ่ะแล้วเราก็เลยกลายเป็นว่าเราได้เห็น MV ฝรั่งแบบโอ้โหก้นกระพือบาบบาบบาบแต่ทำไมเราไม่รู้สึกว่ามันอุบาทหรือทุเรศเหมือนที่ทุกคนคิดว่าเรารู้สึกว่า มันใช่มันดีอย่างเงี้ยแต่พอสังคมไทยน้องเราเป็นคนไทยไงลูกวัฒนธรรมไทยเราอ่ะมันไม่ควรอย่างนั้นแล้วยังไงหนูต้องไม่ทำหรอมันไปปิดบังความสุขเราเพื่ออะไรวะอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรไม่ชอบก็โอเคคนละเวนะ <laughs> ก็ไม่ต้องติดตามกันก็ได้เพราะว่าฉันจะทำ <laughs> สรุปแล้วก็คือแม่จะ twerk โอเคอะไรอย่างเงี้ย ถ้านะตอนนี้เวลาพี่แต่จัดการอารมณ์ดราม่านะในความคิดเลยอะเชื่อไหมเวลาแบบณตอนนี้ก่อนเนาะเพราะถ้าเป็นเมื่อก่อนอะดาโอ้โห fail ดิ่งเลยดิ่งตอนนั้นแบบยังเด็กไงพอโตขึ้นมามันแข็งแกร่ง <laughs> มันแข็งแกร่งด่ามาเลยจ้าตอนนี้ กันชนแบบเด้งออกปังปังปังเลยก็คือสมมติวันนี้กลับไปเห็นข่าวมีความบูลลี่เราหรือเห็นคอมเมนต์ toxic อะไรก็แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่พี่แต่เวลาเห็นปุ๊บพี่แต่จะ feel นี้เลยแบบ อย่างเงี้ย แบบ แล้วยิ้มยิ้มแบบว่าตลกเอ้าไม่เศร้าจริงๆไม่เศร้ายิ้มเลยยิ้มแบบ เอาแย่ บล็อก ลบบล็อก จบไม่ต้องไปตอบโต้เวลาที่เห็นในข่าวแล้วมีคอมเมนต์แล้วแต่โพสต์ว่ามีคนด่าคือแต่ไม่ได้หน่อยนะที่แต่โพสต์เพราะว่าแต่อยากเป็นเหมือนแรงบันดาลใจหรือยกตัวอย่างตัวเองอะเพื่อเป็นเคสให้ทุกคนที่กำลังโดนเหมือนกันเข้าใจไหมว่าตอนนี้คนมันบูลลี่กันเยอะแยะไปหมดเลยที่แบบอย่างเอาล่าสุดยกตัวอย่างแบบทำไมต้องเปลืองตัวขนาดนี้ดูเป็นเหมือนดาวโป๊เลยขายเสียงหรือขายตัวอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เนี่ยเชื่อไหมคำเหล่านี้ ไม่รู้สึกเลย เพราะมันไม่ใช่ความจริง เรารู้ว่าเราทำอะไรแต่ที่แต่โพสอ่ะก็พูดตรงๆว่าหนึ่งฉันอยากแสดงให้ คนที่โดนเหมือนกันเห็นว่าฉันสตรองแล้วคุณต้องสตรองแบบฉันนะคือไม่ได้โพสเพราะว่าฉันน้อยใจนะแบบเลิกน้อยใจมานานมากแต่โพสเพราะว่าอยากเป็นแบบกำลังใจให้คนที่กำลังโดนว่าคุณจะต้องตอบโต้หรือรับมือกับคนประเภทนี้ยังไง ก็เป็นช่วงที่ตอนสมัยโอ้ยหลายปีแล้วจะเป็น10ปีแล้วมั้งคะแบบสมัยแรกๆที่แต่แบบเปลี่ยนแนวเพลงมาเป็นลูกทุ่งป๊อปลูกทุ่งโมเดิร์นเนาะอย่างนี้ดีกว่าเนาะที่เป็นเพลงตื้ออะค่ะนั่นคืออันแรกที่แต่เปลี่ยนแบบเปลี่ยนจริงจังเลยแล้วก็ตอนแรกแต่เป็นลูกทุ่งมาก่อนใช่ไหมคะแล้วก็มีแบบกลุ่มแฟนๆที่แบบเขาคลั่งในความเป็นลูกทุ่งแล้วเรามีความปรับลูกทุ่งมาให้ดูมีบีทที่มันมีแบบความสมัยใหม่ขึ้นมาโอ้โหโดนด่าแบบตอนนั้นสมัยนั้นโซเชียลตอนนั้นน่ะไม่มีใครกล้าด่าดารานะแต่เดี๋ยวนี้คือ <laughs> ไดเรกมาด่ากันเหมือนสนิทงงมากแม่คือตอนนั้นน่ะเรายังเด็กด้วยนะคะถ้าย้อนกลับไปพี่แต่แบบ18 17 18ก็เด็กอะเอาจริงๆคือก็วุฒิภาวะอะไรหลายๆอย่างมันก็ไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนตอนนี้เนาะใครด่ามานี่คือแบบเฟลร้องไห้เลยร้องไห้เคยพูดอยู่รายการนึงว่าถึงขนาดแบบกินยานอนหลับหลายเม็ดเพราะว่าไม่อยากตื่นมาอ่านคอมเมนต์ อันนี้คือดราม่ามากแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่อยู่มาผิดทางแล้วอะ อยู่ไป ทำให้คนอื่นมีค่าได้ยังไงวะเนี่ยแล้วเราก็เลยแบบเข้าทางทำแบบเต็มตัวเลยทีนี้ ต้องขอบคุณธรรมะ <laughs> ธรรมะในที่นี้ไม่ได้หมายถึงฉันเป็นแม่ชีนะแต่ฉันไปศึกษาความเป็นธรรมชาติธรรมะสอนให้เรารู้จักความเป็นธรรมชาติธรรมดา ที่มันต้องเกิด แล้วเข้าใจกับมันอยู่กับมันให้ได้แค่นั้นเอง คุณพ่อขอบคุณแม่ ขอบคุณครอบครัวที่อยู่ข้างๆเรา ขอบคุณทุกๆคำติคำชมที่เป็นแรงบันดาลใจ ให้เรามีพลัง ขับเคลื่อน โดยเฉพาะคำติคำด่าเนี่ย มันเป็นพลังมหาศาลเลยนะ อย่าด่าเยอะนะ เดี๋ยวเก่ง จริงๆ ยิ่งด่ายิ่งเก่ง อีนี่เป็นคนบ้า ด่ามาสิ เดี๋ยวจะทำให้ดู ต้องทำให้ได้ด้วย ทำไม่ได้ไม่ยอมนอนด้วยนะ ก็ขอบคุณมากจริงๆ ถ้าไม่มีคำติเหล่านั้น เราก็จะอาจจะไม่ได้เป็นกระแตที่ active strong ขนาดนี้ก็ได้นะ เรากลายเป็นคนแบบไม่ได้ ฉันจะพัฒนาไม่หยุดจะเอาให้ดีที่สุด คือจะบอกว่าชีวิตมนุษย์คนหนึ่งอะถ้าเรามีพลังที่จะทำอะไรได้ เราก็อยากทำให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ แต่มีเรื่องราวในชีวิตมากมายเลย แต่ไปสุดทุกเรื่องเลย ทั้งทางโลกทางธรรม ทางธรรมก็สุดสายแม่ตัวมูเวอร์ มูแบบเปิดตำหนักได้แล้วเนี่ย คนก็จะแบบโอ้มันสุดทุกทางจริงๆ จริงๆแล้วอยากขอบคุณตัวเอง ถ้าพูดแบบสวยๆเลยความรู้สึกลึกๆมันก็ต้องขอบคุณพ่อขอบคุณแม่ที่ทำให้เราเกิดมาแต่ถ้าณวันนี้ต้องขอบคุณตัวเองจริงๆขอบคุณที่แบบทนมาขนาดนี้ได้ยังไงนอนวันละ 3-4 ชั่วโมงได้ยังไงเธอแบบใส่ถ่านอะไรวะบางทีก็ลืมคุยกับตัวเองต้องขอบคุณร่างกายที่พยุงตัวเองมาได้จนวันนี้ทุกคนบอกว่าแต่ทำงานหนักเกินไปใช่หนูรู้ตัวเองหนูรู้ตัวเองแต่ว่ามันหยุดไม่ได้จริงๆเพราะว่ามันมีหลายปากท้องที่เราต้องดูแลยิ่งตอนนี้เราเป็นผู้บริหารเราดูแลพนักงานดูแลแบบหลายคนอย่างเงี้ยเราก็ต้องเหมือนเป็นตัวอย่างให้เขาว่าเราสู้ ฝากถึงคนที่รักเราแล้วก็ไม่ชอบเราเนาะคนที่ไม่ชอบเราที่คุณไม่ชอบเราเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นปัญหาของคุณไม่ใช่ปัญหาของเราอันนี้เรื่องจริงนะเวลาที่เรารู้สึกไม่ชอบใครนั่นแสดงว่าจิตใจคุณกำลังมีพลังงานด้านลบถูกไหมคะแสดงว่าคุณกำลังไม่มีความสุขแต่ถ้าคุณอยากมีความสุขนะคะลองเปิดใจมองอะไรใหม่ๆจากกระแตลองมองมุมอื่นนอกจากการเสพข่าวนอกจากการเสพการเห็นกระแตใส่บิกินี่บางทีการตัดสินคนไม่ได้อยู่ที่ภายนอกคือไม่ได้บอกให้คุณต้องมารักเรานะแต่อยากให้มองเห็นผลงานที่แต่ตั้งใจทำดูคุณอาจจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามาติชมกันเนาะแล้วก็สำหรับใครที่ ชื่นชอบหรือชื่นชมหรือว่าให้กำลังใจกระแตอันนี้ก็ต้องกราบค่ะ กราบขอบพระคุณจริงๆขอบคุณที่ เข้าใจในตัวตนของกระแตเข้าใจในความเป็นกระแตขอบคุณที่รักแล้วก็ให้กำลังใจกันมาตลอดตั้งแต่เด็กเลยคือมีกลุ่มแฟนคลับที่ให้กำลังใจพี่แต่มาตลอดแล้วน่ารักจนตอนนี้ก็จะ40แล้ว <laughs> ก็ยังแบบมีผลงานที่คนได้ดูอยู่ไปเรื่อยๆนะคะก็อยากให้กำลังใจกันอย่างเงี้ยตลอดไปนานๆเพราะว่ากำลังใจจากผู้คุณเนี่ยมันคือพลังสำคัญที่ทำให้กระแตเนี่ยสร้างสรรค์ผลงานดีๆต่อไปถ้าคือทำเพลงออกมาแล้วไม่มีคนดูคือมันไม่มีกำลังใจทำงานจริงๆแต่ถ้ามีคนดูเยอะๆมีคนแชร์เยอะๆเนี่ยมันมีพลังเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมกดแชร์กันนะคะไม่ว่าเพลงไหนออกมาก็ให้กำลังใจกันเนาะจะได้มีเพลงปังๆให้ทุกคนได้ดูกันนะคะขอบคุณมากค่ะ